7-11
เรา71นะครับ เรามาดูลูกเสิร์ฟของเจ้าเก่งนะครับ เจ้าเก่งเสิร์ฟ แบงค์เปิด เล่นเองนะครับ เตะติดเกี่ยวนะครับ โอ้โห โอ้โห เจ้าเก่งยังได้นะครับลูกนี้
ดีแล้ว
โอ้โห เจ้าแบงค์เตะไปได้สวยแล้วนะครับยังติดเกี่ยวของเจ้าเก่งบักขามนะครับ
ดีแล้วทำไงล่ะ กูจะทำยังไงล่ะกูก็งงเหมือนกันน่ะ
โอ้โหแข็งแรงมากนะครับ ลูกนี้ต้องยอมรับนะครับสำหรับแต้มนี้
เสิร์ฟ3
ต้องให้กำลังใจพี่จอยสิเลย รับต่อ3-2รับต่อ3-2
1-3
เอา พี่ล็อกได้เลยพี่ จอยอยู่เลย เขาไม่เขาดึงเหมือนกันเลย
เดี๋ยวเว้ย
ไม่ใช่เขา ดึงเวลาเหมือนกันเขาดึงเวลาเหมือนกันพี่แบงค์อยู่นะ พี่จ้อยอยู่นะเขาดึงเวลาเหมือนกัน
ปานงได้ห้องยัง
สวยพี่จ้อย
มาเต็มข้อได้
คนละเบียดเลยพี่
ที่แตก
มันดึง
4-1 4ครับ 4-1 1-4 4-1 1-4
ข้าวฟ้า
4-1 5-1 1-5
ก็เสิร์ฟลงวงกลมหมดเลยนะ มันไม่ลงแถวเส้นสองเส้นอะไร
2-1
ถามแกยัง
ผมครับ
คุยกับแก
5-1
โอ้ ทำไมลูกนี้ ขนาดนั้นเราเตะไม่ลงได้ไง เนี่ยลูกเตะได้นะเนี่ย แค่นั้นเองเนี่ย
มึงถ่ายกูเลยต่อ2-1ให้แลกขาดกันได้กันบ่อย
เตะต้องแพ้เลย
เอา
ให้เจ๊บอยพักมาเถอะเมื่อกี้เห็นแบบแบกแล้ว
ซันแบกแล้วชาวบ้านเหนื่อยหมดเลย
เจ๊บอยบอกกูโอนไม่ทันแล้ว
ด่าแล้วนี่
1-6
อาหารเราเหลืออะไรบ้าง หมด
เหลือแต่ข้าวเปล่า
ขายแบบว่าจะยอมละยอมว่ายอม
2-6 6-2
เส้นสองแล้วก็ผ่าน
ขอจะบอยไปนู่นมีแต่ใจแล้ว
วัดแม่งทุกลูกเลยพี่
2-6
เอาจนแม่งจนไม่เหลือที่สู้อ่ะ นะพี่แบงค์นะ
6-2
วัดแม่งเลย ต้องอยู่เลย
ได้คนยกไข่
เอา พี่แบงค์เตะกระโดด
ตรงไหน
จำได้ไหม ขึ้นเลย
6-3
เพราะว่ามันลูกมัน
เรียน
ดีใจ นี่แน่ นี่แน่
อะไรก็เกิดขึ้นได้นะ
ไอ้
อยู่ล็อกอยู่ อยากแล้ว ออก
เอาแล้ว
แต่ก็ออกครับ
ไอ้เนี่ย
โอ้ย เอาละงานเข้าแล้วทีนี้
ไอ้ฟอนมาแจกขนาดนี้
นั่ง โอ้ย
ล็อกไว้ล็อกไว้ก่อน ไม่ แบบนี้ เฮ้ย ไปแล้ว
โอเคขอบคุณครับ หลงหลง มันหลง
มือสืบ
ไปนะพี่นะไปนะ
แม่มือ
พี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวนี่
จะไปไหน จะไปไหน
ไปใจไป
แม่มือ ปากกระเป๋า
หลงเลย หลง
เรียบร้อย
อย่าผ่อนเกมนะแบ่งนะอย่าผ่อนเกม
สวัสดีครับสวัสดี
มีที่ลงครับ ไม่มีที่ลงโอ้โห
เอาเจ เอาเจหลังเรียน นั่นแหละเนาะอาจารย์ใจนะ หลงแม่งได้ปะ โอ้
แรงเลย
ถ้าแบบเสรีไทยนะ
อย่าผ่อนเกมนะแบงค์
ครั้งเดียวจบ
ระวังลูกยศนะระวังลูกยศนะอย่าผ่อนเกมชนไปชนไป ไปไหนหรอ มาว่ะมาว่ะมาว่ะ
10-6
อย่าไปอย่าไป
พญาจ้อยนะครับ เสิ
อย่าไปอย่าไป
ร์ฟ
อย่าไป
เก่งรับ
สุดก็ตายดิ
ยก เตะแบบนี้
ไม่สุดก็ตายดิ
ใครจะรับล่ะครับ มาดูเกมเสิร์ฟของเจ้าเก่งบ้านบะขามนะครับ แต้ม6-10
เกมนะอย่าให้นะอย่าให้นะสู้นะสู้นะ
เจ้าเก่งเสิร์ฟ ตรงนี้เสิร์ฟดีนะครับเข้าช่องนะครับเข้าช่องซ้าย พญาจ้อยนะครับ
แบงค์เข้ามาเก็บ
แต้ม7-10นะครับ เก่งเสิร์ฟ โอ้โห
อะไรจ๊ะ
ปัญญานะครับพญาจ้อยยังได้นะครับแบงค์แก้ไขไปโอ้โห ลูกนี้นะครับต้องชมพญาจ้อยนะครับที่
เอาแต่ลูกแรกที่ดีแล้ว
ยกขึ้นมาให้กับเจ้าแบงค์ได้เตะนะครับ
ไม่ถ้ารุ่นเดียวกันน่ะมันเลย
สกอร์นะครับ
วันนี้
10-7
บวกแกบอกว่าบวก
พี่จ้อยเสิร์ฟ โอ้โหเสิร์ฟดีนะครับลูกนี้พลิกตะข่ายลงไปนะครับ เป็นแต้มนะครับของทางฝั่งพญาจ้อยนะครับ
นี่
สกอร์ตอนนี้นะครับ11-7นะครับพญาจ้อยเสิร์ฟเก่งยังได้นะครับยกขึ้นมา มาเลเซียโอ้โห
จ่อยทีม
สกอร์7-10นะครับ เรา7-11นะครับเรามาดูลูกเสิร์ฟของเจ้าเก่งนะครับ เจ้าเก่งเสิร์ฟ แบงค์เปิด เล่นเองนะครับ เตะติดเกี่ยวนะครับโอ้โห โอ้โห เจ้าเก่งยังได้นะครับลูกนี้
ดีแล้ว
โอ้โหเจ้าแบงค์เตะไปได้สวยแล้วนะครับยังติดเกี่ยวของเจ้าเก่งบักขามนะครับ
ดีแล้วทำไงล่ะ มันจะทำยังไงล่ะกูก็งงเหมือนกันนะ
โอ้โหแข็งแรงมากนะครับลูกนี้ต้องยอมรับนะครับสำหรับแต้มนี้ จากแต้มเมื่อกี้นะครับ เจ้าเก่งนะครับเกี่ยวขึ้นมาเตะนะครับเป็นแต้มนะครับ
พี่จ้อยนะพี่จ้อยพี่แบงค์นะอยู่นะพี่
8-11นะครับ
จ้อยพี่แบงค์อยู่นะ
ดูนะครับเจ้าเก่งลูกเสิร์ฟเข้าช่องนะครับ เสิร์ฟดีนะครับ น้อยเดียว แต่ก็ตอนนี้นะครับ9-11นะครับ มาดูลูกเสิร์ฟของเจ้าเก่งนะครับเจ้าเก่งเสิร์ฟ หลุดเส้นส่งนะครับ
ไม่ต้องมองพี่นกเจอประจำ
สกอร์ตอนนี้นะครับ
ตัดสินดีถือว่าเราออกจริง
11-9นะครับ มาดูลูกเสิร์ฟของทางฝั่งพญาจ้อยนะครับ พญาจ้อยเสิร์ฟขวาสุดนะครับเจ้าเก่งยังรับมาเตะลูกนี้โอ้โห เกี่ยวไม่ได้นะครับ โอ้โหเจ้าเก่งเตะดีมากนะครับลูกนี้ แต้มนะครับตอนนี้9-11นะครับ เจ้าเก่งเสิร์ฟนะครับมาดูนะครับว่าเจ้าเก่งจะเสิร์ฟไปไหนนะครับ เจ้าเก่งเสิร์ฟลูกนี้นะครับ โอ้โห พลิกตะข่ายนะครับ ขยับขึ้นมาอีกหนึ่งแต้มนะครับตอนนี้แต้มอยู่ที่10-11นะครับ ขานอกก็เริ่มวุ่นวายนะครับเริ่มวุ่นวายแล้วนะครับขานอกนะครับ ตอนนี้นะครับ แต้ม ทางฝั่งของเจ้าเก่งนะครับตามอยู่ที่10-11นะครับ เรามาดูนะครับเรามาดู ลูกเสิร์ฟของเจ้าเก่งนะครับ10-11นะครับ ลูกนี้เจ้าเก่งเสิร์ฟ โอ้โห เสิร์ฟดีนะครับเข้าช่องกลางเลยนะครับ โอ้โห ตอนนี้นะครับ11-11นะครับ มาดูลูกเสิร์ฟของเจ้าเก่งนะครับ เจ้าเก่งจะเสิร์ฟไปไหนนะครับ เจ้าเก่งเสิร์ฟ แบงค์ยังเปิดได้นะครับพญาจ้อยยก ลูกนี้เตะดีนะครับ11-11นะครับ พญาจ้อยจะเสิร์ฟไปทางไหนนะครับมาดูลูกเสิร์ฟของพญาจ้อย พญาจ้อยเสิร์ฟ โอ้ยลูกนี้ก็เรียบร้อยดีครับถ้าเสิร์ฟแบบนี้11-11นะครับ ออกนะครับ ลูกนี้ออกนะครับแต่ก็ออกนะครับ มันฟาวโพดลูกนี้มันฟาวโพด